ครับ ต่อกันคลิปสองนะครับ เออ ครับ การเลี้ยงเป็ด อันดับแรกเราก็คงคิดถึงรายได้ในการขายไข่นะครับ ครับ ผมจะมาบอกรายได้ของ ที่นี่นะครับ ฟาร์มที่นี่เลี้ยงเป็ด พันตัว เกือบเกือบพันตัวครับ เพราะมีตายไปบ้างครับ ก็คือ เป็ดบางทีคอติดที่ซอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เจ้าของเขาก็ไม่อยู่เนาะ รายได้เนี่ย เกือบแสนนะครับ ต่อเดือนครับ แต่ ยังไม่หัก ค่าอาหาร ครับ ค่าอาหารอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าอาหารเป็ด ครับ ต่อเดือนก็แสน แต่คือไม่ใช่ขายไข่สดอย่างเดียวนะครับ ก็คือที่นี่ ก็จะ ถ้าไข่ใบใหญ่ก็จะทำไข่เค็มขายด้วยครับ นะครับ ไข่เค็มเยอะมาก เป็นถังๆเลย แล้วก็จะส่งร้านไข่เค็มด้วย ส่งร้าน ค้าทั่วไปด้วยนะครับ ครับ ครับ ก็การเลี้ยงเป็ดไข่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เหมาะกับ คนต่างจังหวัดมีพื้นที่พอเหมาะมีอากาศดีๆเลี้ยงเป็ดครับ เป็นเป็ดไร่ทุ่งก็ได้เป็นเป็ดเนี่ย คล้ายๆฟาร์มนี่ก็ได้ครับ ลงทุนก็ ส่วนมากจะเป็นหลังคานะครับ ที่ต้องใช้ ใช้เงินเยอะหน่อย ส่วนพันธุ์เป็ดเราก็ซื้อลูกมาก็ได้ครับ ตัวละประมาณ สามสิบบาทบวกลบแล้วแต่พื้นที่การขนส่งครับ ค่าอาหารก็แล้วแต่พื้นที่ อาหารเป็ดเล็กก็จะแพงหน่อย ก็กินอาหารไก่ทั้งหมดแหละครับ อาหารเป็ด ที่นี่ก็กินอาหารไก่ไข่ครับ อาหาร นี้ ตลาดตลาดของฟาร์มนี้ก็คือส่งส่งตามร้าน ร้านค้านะครับ วิ่งเองครับ วิ่งเองแล้วก็ทำไข่เค็มนะครับ สร้างรายได้ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณ คำนวณดูครับ หนึ่งเดือนนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ครับ รายได้พันตัว แต่ เราก็ต้องดูต้นทุนเราด้วยนะครับ เรามีกำลังซื้ออาหารไหม ก่อนเป็ดจะไข่อย่างเงี้ย สี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ย ครับ ค่าอาหารค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ หรือจะขอค่อยๆเลี้ยงตั้งแต่ร้อยสองร้อยตัวก่อนก็ได้ครับ ส่งตามบ้านเราก็พอ สามสี่ร้อยหลังคาเรือนนี่ก็โอเคแล้วครับ ผมก็เลี้ยงครับ แต่ผม เอาฟาร์มใหญ่ๆมาเป็นตัวอย่างเลยดีกว่า กำไรชัดเจนนะครับ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น ได้แน่นอนครับ ครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำ คือการการดูแล การดูแลในคอกเป็ดนะครับ เขามีวิธียังไงไม่ให้เป็ดเป็นโรคอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเป็ดเป็ดบางคนจะเจอโรคครับ แต่ มีมีวิธีครับ มีวิธี ครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ การเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ครับ สวัสดีครับ